เดี๋ยวจะอัพเป็นแบบ ไอ เก้า ไอ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์แปดศูนย์ความฝันความฝันไม่ได้หรอก
คนมีคนมีตังค์คนมีตังค์
<laughs> มันคือความฝันไง
มากทำไมมันกด stream ไม่ได้ว่าเวลาอยู่ในดิสวันนั้นมันยัง
ฝัน
เป็น
ทำได้เลย
ฝันฝันให้ไกลไปไม่ต้องถึง ได้สักครึ่งหนึ่งก็พอ เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ไม่เอา
พี่ยังไม่ลง stream เลยเหรอพี่มาร์ค
กากไปเหรอไอ้
เออ
ตักเกม
กะแบบ กะเอาแบบ เดินหัวแตกอะ เกมไหนมึงก็มาแบบแบบเพื่อนชวนเล่นเกมเกมนู้นเกมนี้กินสเปคนะเออมึงมาแบบเนี้ยมาเลยมาเลยอ่ะ
วันนั้นพี่ก็ทำได้แต่มาอยู่มาอยู่ในดิส
บอกให้ปิดไม
ไม่มีปืนทุกคน
stream
ค์ดิสแล้วนะ
ปกติหนูก็ทำ
สรุปคือกูต้องออกดิส
มันก็เปิดได้นี่หว่าของหนูยังเปิดได้เลย
ของหนูของหนู
สรุปคือกูต้องออกดิสแล้วก็เข้ามาใหม่
ของกูก็ได้พี่
อ่า
เอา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 ใครด่าผมเนี่ย
ไม่หัวร้อน
เบา
ด่าเลยไม่มีใครฟัง
เบาได้เบา
กูร้อนอยู่
เบา
เอา
เบา
เฮ้ย
เป็นไรพี่
ได้เบา
ไม่อารมณ์ไม่ดี
เจ๊เป็นไรเจ๊
ร้อนผู้ชายนิสัยไม่ดี
เจ๊
ใช่
เบาไม่ได้ก็ต้องเบา
เป็นไรเจ๊
เต็มเหยียด
ไม่ได้ลานะก็ก็คมเองนะ
เจ๊ อาเจ๊อย่าด่าน้องดิเจ๊เจ๊อย่าด่าน้องดิ
เข้าหัวไปเม็ดนึงรับผมเต็ม
สวย
ไม่ได้ล้าเว้ยพี่ยิงเข้าหัวเว้ย
เจ๊อย่าด่าน้องดิเจ๊
ตูดไหม เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่มีปืนชาร์จมึงดู
มาได้แล้ว
เฮ้ยไอ้ที่นี่วาร์ปไปวาร์ปมาเลย
เฮ้ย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 
ใครเล่นอาวีบ้างครับ
ใครเอาจับสามพี่ไปเอาคืนมา
อ้าวแล้วสรุปไอ้มาร์คมึงเล่นเกมควยเลย
พี่เต้พี่ตีมยัง
ฮะ ปืนเลยล่ะกูจับจับสามอยู่เลยปืนเลยล่ะเอาเอาเกมเลยล่ะ
มึงเล่นเกมควยเลย
พี่เต้พี่ตีมยัง
อะไรไอ้มาร์ค เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ตีมแล้วไอ้มาร์คมันเล่นเกมอะไรวะนั่นอ่ะ
ก็เล่น Free Fire ไง
ไฟ
เออ
แล้วเมื่อกี้บอก อาร์ วี
ไม่
เดี๋ยวกูเตะปากแตก
ก็เดี๋ยว ยัง
ตัวเองเล่นเฉย
พี่ อาร์ วีมีจับสามเหรอ
เว็บชาร์จ เออ
เอฟอีวะ
แล้วเมื่อกี้บอก อาร์ วี เดี๋ยวกูเตะปากแตกบักกาขวมเลย
อา วีมีจับสามไหมล่ะ ฮะ
ไม่มี ขอโทษได้ไหม
เอาหน่อยเพื่อนเอ้ยเล่นกับพี่ปะ
เออ ราคาเท่าไหร่
ไม่เอาพี่
ไอ้มือหนึ่งมันน่าจะประมาณ
ผมไก่
สองพันปะ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเฮียมันโปรเฮียมันรู้ไปหมดเลย
มือหนึ่งมันน่าจะไม่แพงอ่ะ
ขนาดกูอ้อมมามึงยังรู้เหรอเนาะ เดี๋ยวมันจะมีตัววาร์ปมาเพื่อน มึงเชื่อกูปะล่ะ
นี่มันไปชูเพื่อนได้นะ เข้ามาบุก
เอ้ากูโดน
เอ้ามันลัดคิวกูนี่หว่า
ไปดูไปดู
เอาตั้งไอ้วางไม่ติด
ติดติดติด พี่มาร์คเองพี่มาร์ค
มาช่วยกูหน่อย
ผมใช้
ติดหัวกูได้ไอ้เต้โอ้โหอีเหี้ยอีดอก
ไปแล้ว เขาแบกคนเขาแบกคนอื่นเขา ยิงเข้าไป ไม่
อาจารย์กู
อายุโอเคไป อายุโอเคได้ยิน นะก็พี่เขียน
ได้กล่องกล่องสีเขียวๆ
มันไปไหนหรอวะ
เขาบ่นอะไรเขาวะ
โอ้จะจังหวะนี้โอ้จะจะจะจังหวะนี้เรียบร้อยลม
ไม่รู้อะ ราคาประมาณสองสองพันกว่านะ ถ้าจำ
เป็นเขียวนี่เป็นยังไง
บ้านกลางมีตัว หนึ่งตี้
ถาม
ลงมาแล้วหนึ่ง
กระสุนเออาร์
ตายหนึ่ง บนบ้านเยอะเลย
คิดถึงนะพี่กูไอสัตว์ใครคิดถึงพี่กูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ้าวเหรอ <laughs>
พันก่อนไม่ได้
เอ็กเอ็กแปด
ต้องปล่อยพี่มีแฟน พี่ผมมีแฟนไม่ได้ครับผมผมไม่ยอมผมไม่มีพี่ผมก็มีไม่ได้
สนใจโถมกับพี่ปะเช็คเช็คกับระเบิดแล้วโถมหมด ขึ้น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  ทุกคนขึ้น ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
โอ้ ตายไหมน่ะ
ชุบชุบไปแล้วชุบไปแล้ว
ตาย
ตัวโดด ตัวโดด
ตายแล้ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ชุบเพื่อนครับชุบเพื่อน ตัดงานอะไรพวกนี้มันจะดี แต่
มีตังค์
ถ้ามีงบถ้ามีงบอีกหน่อยก็เล่น Ryzen ไปเลย เล่น Ryzen สามอะไรพวกนี้ Ryzen สามสองสองพันสอง จี
ไลสิน
มีตังค์อีกนิดก็ Ryzen ห้า
เรียกชื่อแบบว่า ไลสิน
แต่ถ้าถามถ้าถามว่าเอามาเล่นเกมเฉยๆ Ryzen สามเหลือเหลือเฟือแล้ว อืมสเปคคอมเนียนปะน่าจะไม่ได้เรียนช่างยนต์นะจะไปเรียนคอมพิวเตอร์ละอืม
ขอยาหน่อยครับ
จะเรียนทำไมวะ
ขอยาโอเคครับเอายาอย่างไหนไหนไหน
ผมขอยาหน่อย
เรียนเรียนจบ
คนไหน
ขอยาหน่อยตรงนี้ตรงนี้
แล้วก็เรียน
คนโอเคครับ กรีดได้กรีดกรีดให้ฟังหน่อย <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อย่างชอบเลย
เลยอ่ะ
<laughs>
แม่
เอ้าไอ้ที่ทำปลา มึงทำเหี้ยมึงอยู่ใต้สะพานเลย
มาพรุ่งนี้ไม่เหี้ย
เสียงแหบเลยนะ
เออ
ใคร
มีตัว
ระวังระวัง
ไอ้หนึ่ง
หล่อแม่มันหล่อแม่มันหล่อแม่ใหญ่มัน
เอก
มีกี่ตัว
ขอเองขอขอเองขอเองขอเอง ขอขอขอ
เดี๋ยว
ขอขอขอ
มึงมักแบบนี้ไม่ได้เลย
ของเป็นเก็บ
เออ
อะไร
ของ
ไอ้เหี้ยพี่เพื่อนมันทำ
เก็บ
นอกวงนอกวง
พี่วะ พี่วะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วชุบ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 
เหี้ยต้องบอกอีกตายโคตรโง่
ไม่โดนไม่โดน
สี่โอเคได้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  ตาหน้าเล่นด้วยได้ครับได้ครับเล่นด้วยได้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 เดี๋ยวเราตาหน้านะ
ตาหน้าได้ด้วยครับพี่
นี่ผม
เข้าเข้าไม้ทันขอเข้าที่พี่ไม่รับนะเดี๋ยวคนดูเขาจะว่าเอาเปรียบ
คนดู
อันนี้อันนี้บ่บ่บ่
ได้ซ้ำได้ไหมพี่
เฮ้ยข้างบนบนเขาบนเขา
โอ้โห
เลยว่ะ โอ้โหตั้งไอ้โว้
มันอยู่ไหนอะ
แม่งเดินคู่
ได้ว่ะ
ไอเว็บโดนไหนวะ
ตัวเลย
บนบนบ้านเขียว อู้ทำไมมันตั้งไอ้โว้ผมได้วะ
อยู่ตรงไหนอะพี่
บ้านเขียวข้างบนบ้านเขียวข้างบนระวังนะ
ไอ้บอล ไอ้บอลสี่ลูกพี่มาเจอผม
อุ้ย
เอาขามาเยอะ
อุ้ย เยอะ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 ระวังระวังระวัง
สามตัว สามตัว
สามตัวเหรอ
มันวางไอ้บอลที่ผิดที่มาโอ้โหแบบ
ใครบอกสามสี่พี่เต็ม
สาม
ขามาประโยชน์ไม่ค่อยมี
ขวามือมีพี่
ขวามือดาวละขวามือดาวหลังต้นไม้ดาวละ
มีมียืนเล็งหัวด้วยเท่อย่างหง ปิดไมค์ไปแล้ว
ซ้ำได้
ดีดีดี
อะไรนะ
มันปิดไมค์ไปแล้ว
<laughs>
ซ้ำได้
มีตัว
ตัว โอเค
ไม่ได้ฆ่าเลยนะ
ฟาร์มโอแย่งคิวน้องเขาอีกโอ้เก้าคิวไม่แบ่งเลย
<laughs> โอ้เขาเรียกว่าที่รัด
สิบคิวละ
มัน มันมันคือ damage
นี่เหี้ย
ไม่ฟาร์มครับของ full แล้ว
พี่ฮาร์ดตัวอาวี
ร้องโปรบอกเลย
โอ้โหไม่ได้อีกแล้ว
โอเกินไม่แบ่งไม่แบ่งคิวน้องเขา
<laughs> ถ้าการเดาจาก
ตัวเดียวนี่ขอนะ
อ่าโอเคโอเคมามามา
ตัวเดียวนี่ขอ
โอเคจัดไป
พี่มาร์คเล่นจบแล้วบอกนะ
โอเค จบแล้วแต่ตัวเดียว
ขอขอ ได้ได้ได้
ตาผู้สาวบ้านคนอยู่ที่ใดยังไม่ออก
จบแล้วเหรอ แล้วพี่ออกยัง
ไอ้ไผ่ไอ้เจสไปใช่ไอ้
เอ้า
ทำไมแพสซีฟไม่เด้งวะ
คิวให้ไม่เอา ไปคิวน้องเขาไปคิวน้องเขาพี่มั้ย
ฮะ
ไปคิวน้องเขา
ไม่เอาปล่อยน้องเข้าคิวปล่อยน้องเข้าคิว
เขาแยกกันอยู่ เขาแย่งกันอยู่เขาแย่งกันอยู่
เนี่ยพี่ยิงได้แล้วเนี่ยเนี่ยเห็นปะหัวแตกด้วย ปล่อยน้องเข้าคิว ตาผู้สาวเนี่ยยิงได้นะ สู้ๆ เข้าคิวดีกว่าโอเค
ผมเล่นเกมกับมันนะพี่
ได้
ว่าตาผู้สาวบ้านคนอยู่ที่ใด